ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการคุยข่าวกับวสเก้าหนึ่งเก้า ออกอากาศผ่านทางสถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าหนึ่งเก้า กองบัญชาการหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทย กับดิฉันชัชลัยแสงสว่างค่ะ กลับมาพบกันเป็นประจำทุกๆวันแบบนี้นะคะ พร้อมกับภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ในการดูแลช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในทุกๆพื้นที่และทุกๆปัญหาค่ะ ภารกิจของเราจะเป็นอย่างไรเชิญติดตามค่ะ กองบัญชาการกองทัพไทย โดยผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สองสี่ สำนักงานพัฒนาภาคสอง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดกำลังพลชุดบรรเทาสาธารณภัยเคลื่อนที่เร็ว ดำเนินการแจกจ่ายน้ำอุปโภค เพื่อแก้ไขปัญหาภัยแล้งขาดแคลนน้ำประปาของหมู่บ้าน ณ หอประปาบ้านดงยาง ตำบลน้ำเที่ยง อำเภอคำชะอี จังหวัดมุกดาหารนั่นเองค่ะ ต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไป กองบัญชาการกองทัพไทย โดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สองห้า สำนักงานพัฒนาภาคสอง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดกำลังพลหน่วยพัฒนาคุณภาพชีวิต ดำเนินโครงการ หนึ่ง หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ หนึ่ง ฟาร์ม หนึ่ง โรงเรียน หนึ่ง ชุมชน โดยดำเนินการกิจกรรมร่วมกับกลุ่มเกษตรกร ในการปลูกพืชผักสวนครัวในแปลงเกษตร การเลี้ยงปลาในบ่อดิน การปลูกหญ้าเลี้ยงเพื่อเลี้ยงโคนะคะ และการปลูกไม้ผลสำหรับเป็นอาหารและสร้างรายได้ให้กับกลุ่มเกษตรกรต่อไป ณ พื้นที่บ้านท่อน อำเภอท่าบ่อ จังหวัดหนองคายนั่นเองค่ะ ต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไป กองบัญชาการกองทัพไทย โดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ หนึ่งสี่ สำนักงานพัฒนาภาคหนึ่ง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดกำลังพลชุดบรรเทาสาธารณภัยและจิตอาสา เข้าให้ความช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจากสถานการณ์ภัยแล้ง น้ำอุปโภคไม่เพียงพอ เนื่องจากน้ำประปาไม่ไหล ทำให้เกิดความเดือดร้อน โดยดำเนินการแจกจ่ายน้ำเพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อน ณ บ้านป่าอาหมู่สอง ตำบลบ่อพลอย อำเภอบ่อไร่ จังหวัดตราดนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปพักฟังสิ่งที่น่าสนใจจากทางสถานีกันสักครู่ค่ะ